Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams.
ครับ สวัสดีครับ FC ที่น่ารักทุกๆท่านท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคน พบกับผมบ่าวธงเมืองศรี Auto Car ที่โชว์รูมศรีสะเกษทีทีออโตโมบิลวันนี้นะครับพี่ธงเมืองศรีมีรถส่งมอบพร้อมโปรโมชั่นดอกเบี้ยถูกๆนะครับมานำเสนอนะครับ รถคันนี้นะครับเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ออปชั่นถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะครับ รถคันนี้นะครับจะน่าสนใจขนาดไหน เอาเป็นว่าเราไปรับชมพร้อมกัน ไป รถส่งมอบที่อยู่ด้านหน้าท่านผู้ชมในตอนนี้ก็คือ All New Mazda BT-50 Double Cab 1.9 ในรุ่น S HI-RACER เกียร์ MT นะครับ สีเงิน อิงกอทซิลเวอร์ ท่านไหนนะครับที่ซีเรียสเรื่องดอกเบี้ยแพง คลิปนี้นะครับก็คือผมขายดอกเบี้ยพิเศษให้ ดาวน์ 25%นะครับ ผ่อน 4 ปี ดอกเบี้ยเพียง 2.49%เท่านั้น หรือว่าลูกค้านะครับจะผ่อน 7 ปีนะครับ ดอกเบี้ยเพียง 3.95%ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับ ดอกเบี้ยนี้นะครับ ปกติไม่มีประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับ แต่ว่าผมจะหางบประมาณนะครับ มาซื้อป.1ให้ลูกค้าเองนะ ค่างวดก็ไม่แพงนะครับ เพียง 8,309 บาทเท่านั้น รถคันนี้นะครับมีอะไรน่าสนใจ เอาเป็นว่าเราไปดูรายละเอียดพร้อมกัน รุ่นนี้นะครับ มาในไฟหน้าแบบ LED projector นะครับ พร้อมไฟ Daytime Running Lamp นะครับท่านผู้ชม จุดเล็กๆนะครับ ที่เขาเรืองแสงอยู่ตอนนี้ก็คือเป็น Daytime เช่นเดียวกันนะครับท่านผู้ชม นี่เนาะนี่กะได้ถูกต้องมากเลยนะครับห่างนิดเดียวนะครับ <laughs> ตะแกรงนะครับเป็นแถวตรงนะครับ ช่องระบายอากาศนะครับ ใหญ่เลยระบายความร้อนให้อินเตอร์คูลเลอร์และก็หม้อน้ำนะครับท่านผู้ชม นี่ สวยงามมากนะครับ ไฟหรี่นะครับ ตัวนี้ทำงานไฟเลี้ยวด้านบนนะ ไฟตัดหมอกแบบ LED นี่ ล้อแม็กอันรอยนะครับ ขนาด 18 นิ้วพร้อมยาง Bridgestone นะครับ ล้อหน้าเป็นดิสเบรกขนาด 17 นิ้วพร้อม ที่ระบายความร้อนนะครับ คาลิเปอร์แบบลูกสูบคู่นะ ระบบกันสั่นสะเทือนนะครับ เป็นแบบ double wishbone ปีกนก 2 ชั้นนั่นเองนะครับ นี่ ไม้ปัดน้ำฝนนะครับ เป็นแบบ built-in นะครับ รุ่นนี้ หัวฉีดนะครับ จะถูกติดกับไม้ปัดน้ำฝนเลยทำให้ฉีดได้กว้างนะครับ เสาวิทยุนะครับ ด้านบน คิ้วกันสาดนะครับ ติดเพิ่มเติมให้ลูกค้า ระบบกุญแจนะครับ เปิดประตูเนาะเป็นแบบ smart keyless 3 เมตร ทั้งเปิดทั้งปิดนะครับ กดได้เลยนะ นี่ กระจกนะครับเป็นแบบ พับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ ไฟเลี้ยวแบบ multi-reflector นะครับท่านผู้ชม บันไดข้างนะครับ ถูกติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ สีเงินพื้นสีดำ สปอร์ตมากนะครับ ใหญ่แข็งแรงนะครับ ท่านผู้ชม ล้อหลังก็เป็นแบบ 18 นิ้วเช่นเดียวกันนะครับ เป็นล้อแม็กอันรอยเนาะ ส่วนเบรกนะครับ เป็นแบบดรัมเบรกขนาด 15 นิ้วนะครับนี่แบบนี้ High Racer คือตัวสูงนะครับ มาดูรอบคันกันหน่อย ก่อนไปส่ง กันชนท้ายนะครับ แบบ 2 สเต็ปถูกติดตั้งมาจากโรงงานพร้อมเซ็นเซอร์ถอย 4 ตำแหน่ง กล้องมองหลังมีมาให้ แล้วก็โลโก้ Mazda นะครับ ฟอนต์ BT50 นะครับ ตัวนี้ ไฟท้ายนะครับ ยังไม่ใช่แบบ LED นะครับ แบบ T-shape ที่เขาเรียกกันเนาะ เป็นแบบสะท้อนแสงนะครับ ก็สวยงามนะครับ ไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ด้านบนนะครับท่านผู้ชม นี่ มาดูก่อนไปนะครับ ว่า เอารถขึ้นยากไหมนะครับ แต่ละครั้ง ใช้เวลาประมาณ 5 นาทีนะครับติดตั้งตำแหน่งเสร็จ แล้วก็รัดล้อนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ นี่ ก็ต้องรัดให้แน่นนะครับ รถสไลด์นะครับ ตัวนี้ เป็นแบบติดตั้งเพิ่มเติมแล้วก็มันไม่เปลืองน้ำมันเท่าไหร่ ถ้าเป็นรถใหญ่นี่คงแดกน้ำมันน่าดูนะครับ เพราะว่าเขาบรรทุกตันกว่า นะครับ มันไม่เหมือนรถเปล่านะครับ วิ่งก็ช้ากว่าเดิมแล้วก็หนักกว่าเดิมนะครับ ใครว่าไม่หนัก ผมนั่งตับคอนเลยครับ พี่น้อง <laughs> มาดูในส่วนของภายในนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบนี้นะครับหุ้มหนังเลยปุ่มรับสายวางสายนะครับ มีมาให้ จอกลางนะครับ ขนาด 7 นิ้ว เชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้ Bluetooth ได้ แล้วก็ Miracast ได้นะครับท่านผู้ชม นี่ คอนโซลหน้านะครับ สวยงาม เป็นเบาะผ้านะครับในรุ่น S นะครับเบาะผ้าแบบนี้ นะครับ ปรับได้ 6 ทิศทางนะครับท่านผู้ชม นี่ เกียร์6 สปีดนะครับ manual Hill Descent Control นะครับ มีมาให้จากโรงงาน Parking Sensor นะครับ สามารถปิดได้นะครับ ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ห้องผู้โดยสารตอนหลังนะครับ ก็กว้างขวางนะครับ พร้อมหมอนวางศีรษะทุกตำแหน่งนะครับ มีมาให้แอร์ตอนหลังมีมาให้ USB นะครับ มีมาให้ตะขอมีมาให้นะครับ ท่านผู้ชม นี่ เรามาดูกันนะครับ ในส่วนของระบบความปลอดภัยกันหน่อยนะครับ Airbag นะครับ คู่หน้ามีมาให้ Dynamic Stability Control นะครับ ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวของรถมีมาให้ Traction Control System นะครับ ป้องกันล้อหมุนฟรีและควบคุมการลื่นไถลของล้อนะครับ มีมาให้ Hill Run Assist นะครับ ช่วยออกตัวในทางลาดชันนะครับ มีมาให้ Hill Descent Control นะครับ ควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชันนะครับ ได้ทั้งเดินหน้าและถอยหลังเลยนะครับ มีมาให้เช่นเดียวกัน ระบบป้องกันล้อล็อก ABS พร้อมระบบกระจายแรงเบรก EBD และเสริมแรงเบรก BA นะครับ มีมาให้ครบชุดเลย แล้วก็ระบบนะครับ ไฟฉุกเฉินอัตโนมัติ Emergency Signal System นะครับ มีมาให้เช่นเดียวกัน อันนี้นะครับในส่วนระบบความปลอดภัยขั้นพื้นฐาน ระบบความปลอดภัยขั้นสูงนะครับ ก็จะมี Advanced Blind Spot Monitoring นะครับ เตือนจุดอับสายตาขณะเปลี่ยนเลนนั่นเอง กับ Rear Cross Traffic Alert นะครับ หรือว่า RCTA นะครับ เตือนจุดอับสายตานะครับ ขณะถอยหลังนั่นเองนะครับ มีมาให้เช่นเดียวกัน เป็นความปลอดภัยขั้นสูงนะครับ ครับ เป็นไงครับสำหรับ Mazda BT-50 นะครับ ใน 4 ประตูรุ่น S ก็ถือว่าออปชั่นก็ถือว่าได้เยอะ และก็ดอกเบี้ยนะครับ ก็ถือว่าไม่แพงมากนะครับ ท่านไหนที่สนใจก็สามารถติดต่อบ่าวธงเมืองศรีมาได้นะครับ ตามช่องทางใต้ลิงก์นี้ ผมยินดีรับใช้บริการ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอให้ FC ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยเงินทองกันทุกท่านเลยนะครับ คลิปนี้นะครับบ่าวธงเมืองศรีก็ขอกล่าวคำว่า ขอบพระคุณครับ